สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูหลิงอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหลิงจะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย เด็กๆคงจะได้อ่านหนังสือทบทวนความรู้นะคะ และก็ดูแลสุขภาพของตนเอง ใครที่ยังไม่ส่งงานนะคะ เคลียร์งานส่งให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ในหมวดของสังคมศึกษานะคะ เราจะเรียนในเรื่องของศาสนานะคะ มาดูซิว่าวันนี้คุณครูหลิงจะพาเด็กๆเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะอ่าก่อนอื่นคุณครูหลิงขอทบทวนความรู้เดิมก่อนนะคะ ความรู้เดิมก่อนที่เราจะปิดเรียนนะคะ ลูกก่อนที่เราจะปิดเรียนอ่าเราเรียนอยู่เกี่ยวกับพระธรรมนะคะ พระธรรมก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้ของพระธรรม เราได้เรียนจบกันไปแล้วนะคะ ก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาหรือว่าพุทธสุภาษิตต่างๆนะคะ อันนี้เราเรียนผ่านกันไปแล้ว ทีนี้ในวันนี้เราจะขึ้นบทนะคะ บทหรือหน่วยการเรียนรู้ใหม่ก็คือ คืออะไรเอ่ย จำได้ไหม จำได้ไหมที่ครูหลิงเคยสอนนะลูก ที่ว่าหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาคืออะไร อ่า ก็คือแก้วอันประเสริฐทั้งสามประการได้แก่พระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์นะคะ ในเมื่อเราเรียนเกี่ยวกับพระพุทธแล้วก็พระธรรมจบไปแล้ว วันนี้คุณครูหลิงจะพาเด็กๆเรียนเกี่ยวกับพระสงฆ์นะคะอ่าเรามาดูกันว่าเกี่ยวกับพระสงฆ์ในที่นี้เด็กๆจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนะคะ พระสงฆ์นะคะอ่าพระสงฆ์ก็คือบุคคลนะคะลูกบุคคลที่เป็นคนที่ได้รับอ่าพระธรรมจากพระพุทธศาสนานะคะ จากพระพุทธเจ้า แล้วเป็นคนที่เผยแผ่พระพุทธศาสนานะคะ และรักษาดำรงคงไว้นะคะ สืบต่อกันไปนะคะ โดยวันนี้คุณครูหลิงจะสอนเด็กๆในเรื่องของพุทธสาวกอ่ พุทธสาวกคือใครทำไมถึงเรียกว่าพุทธสาวก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พุทธสาวกนะคะ หรือว่าเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าจำได้ไหมพระพุทธเจ้าคือใครอ่าพระพุทธเจ้านะคะก็คือพระศาสดานะคะ หรือผู้ที่ก่อตั้งใช่ไหมคะ พระพุทธศาสนาขึ้นมานะคะลูก ซึ่งได้บรรลุธรรมอ่าก็คือได้บวชได้ศึกษาพระธรรมจนบรรลุจนสำเร็จการศึกษาแล้วนะคะ และคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพุทธสาวกนี่ต้องมีชีวิตอยู่ในช่วงที่พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ยังคงมีชีวิตอยู่เช่นเดียวกันนะคะ เป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าแต่งตั้งขึ้นอ่าหรือแต่งตั้งแต่งตั้งขึ้นนี่ว่าให้เป็นพุทธสาวกของพระพุทธเจ้า หรือให้เป็นลูกศิษย์คนสำคัญของพระพุทธเจ้านะคะ เขาถึงเรียกว่าพุทธสาวกนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับพุทธสาวกคนแรกของโลกนะคะ หรือว่าลูกศิษย์คนแรกของของพระพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าทรงมอบความรู้ ทรงมอบพระธรรมต่างๆให้นะคะ มาดูกันว่าเป็นใครอ่าสามเณรนะคะสามเณรคำว่าสามเณรนี้นะคะก็คือบุคคลนะคะที่ไปขอบวชเป็นพระแต่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีนะคะเขาถึงเรียกว่าเป็นสามเณรนะคะ แล้วสามเณรราหุลอ่าราหุลอ่านว่าหุนนะคะ ตัวนี้ลอลิงนะคะลอลิง อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลก็คือตัวนอหนูนะคะ อ่านว่าหุนนะคะสามเณรราหุลนะคะ เป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้นะคะ แล้วก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นพุทธสาวกหรือก็เป็นผู้เป็นลูกศิษย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูประวัติและความสำคัญและผลงานสิ่งต่างๆของสามเณรราหุลกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างไปดูจากสื่อวิดีโอต่อไปนี้เลยค่ะ
สามเณรราหุล สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในครั้งนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนมาในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ กว่าที่พระพุทธเจ้าจะทรงตรัสรู้และนำหลักคำสอนต่างๆ ที่เป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์มาเผยแผ่ได้นั้น ต้องผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายเลยนะคะ ด้วยพระองค์ท่านทรงมีความพยายามที่จะต้องการหาทางพ้นทุกข์จากการเกิด แก่ เจ็บ ตาย จนวันหนึ่ง พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นสมณะผู้มีกิริยาที่สงบ ทรงเห็นว่า นี้คือทางที่จะพ้นทุกข์ พระองค์จึงตัดสินใจที่จะออกบวช จนเป็นที่มาของหลักธรรมต่างๆ ที่เป็นทางแห่งการพ้นทุกข์ และสอนให้เราเป็นคนดีค่ะ ถ้าน้องอยากเป็นเด็กดี ต้องรู้จักนำหลักธรรมมาปฏิบัตินะคะ สำหรับวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคย เราไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะ วันนี้ห้องเรียนของพลอยได้เดินทางไปเรียนวิชาพระพุทธศาสนาที่ห้องพระพุทธศาสนากันค่ะ เมื่อเดินทางมาที่ห้องเรียน ก่อนเริ่มเรียน คุณครูการดาได้นำรูปภาพมาให้นักเรียนดู แล้วถามว่า นักเรียนทราบไหมคะ ว่าภาพนี้คือภาพของใคร
มีใครทราบไหมคะนักเรียนว่าบุคคลในภาพนี้เป็นใครกันเอ่ย คุณครูจะใบ้ให้นะคะว่าท่านผู้นี้เป็นบุคคลที่เป็นตัวอย่างการทำความดีในทางพุทธศาสนามากเลยค่ะ
ใครเหรอคะคุณครู
ครูจะเล่าให้ฟังค่ะ สามเณรรูปนี้มีชื่อว่า สามเณรราหุล มีประวัติความเป็นมาอย่างไร พอมีใครรู้ไหมคะ
ผมไม่ทราบเลยครับคุณครู
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะ สามเณรราหุลเป็นพระโอรสของเจ้าชายสิทธัตถะและพระนางยโสธรา เมื่อพระราหุลมีอายุได้เจ็ดปี ได้เสด็จเข้าไปขอราชสมบัติจากพระพุทธเจ้าตามคำชี้แนะของพระมารดา พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าทรัพย์สมบัติที่เป็นสิ่งของนั้นไม่ยั่งยืนก่อให้เกิดทุกข์ จึงควรให้สมบัติที่ยั่งยืนคือพระธรรม ที่จะทำให้เกิดความสุขอันแท้จริง พระพุทธเจ้าทรงมอบพระราหุลให้พระสารีบุตรบวชให้ พระราหุลจึงได้เป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา และยังได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ที่ใส่ใจในการเรียนเป็นอย่างมาก
ท่านทำอย่างไรคะ
สามเณรราหุลเป็นผู้ที่สนใจและเอาใจใส่ต่อการศึกษาเล่าเรียนพระธรรมเป็นอย่างมาก ท่านจะตื่นแต่เช้าและหยิบกองทรายมาหนึ่งกำมือ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่า จะขอตั้งใจฟังคำแนะนำคำสอนจากพระพุทธเจ้า และพระสารีบุตรให้มากเท่าเม็ดทรายในกำมือนี้ สิ่งนั้นแสดงให้เห็นว่า ท่านทรงอยากได้รับความรู้มากๆ ให้เท่ากับจำนวนเม็ดทรายที่อยู่ในกำมือนั่นเอง ท่านเป็นผู้ที่ว่านอนสอนง่าย มีความกตัญญู และรักษากฎระเบียบของศาสนาเป็นอย่างดี จนเมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปี หลังจากได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์จ้ะ
หนูจะเชื่อฟังพ่อแม่ค่ะคุณครู ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคิดว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้เราเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน รู้จักตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ
ครูขอถามหน่อยนะคะ ว่าในห้องนี้มีนักเรียนคนไหนชอบพูดโกหกหรือเปล่าเอ่ย พระพุทธเจ้าท่านเคยสั่งสอนให้เห็นโทษของการพูดโกหกให้แก่สามเณรราหุล โดยการเทน้ำลงบนเท้าจนน้ำค่อยๆหมดไป นักเรียนรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร
เทน้ำลงบนเท้าทำไมครับ
ทรงสอนว่าถ้าเราพูดโกหกเสมอๆจะเหมือนกับการเอาความดีออกไปจากตัวทีละน้อย เหมือนกับการที่น้ำทรงเทออก ถ้าเราเป็นเด็กที่ชอบพูดโกหก ความดีของเราก็จะลดลงลดลง นักเรียนเข้าใจไหมคะ
ครับ ผมจะไม่พูดโกหกอีก
สามเณรราหุลมีคุณธรรมที่เราน่ายึดถือเป็นแบบอย่าง อยู่หลายอย่างเลยนะคะ สามเณรเป็นผู้ที่ว่าง่าย ไม่ถือตัว เป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย สามเณรจึงเป็นที่รักของทุกคน สามเณรก็ยังเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอีกด้วยนะคะ มีความตั้งใจในการศึกษาหาความรู้อยู่เสมอเลยค่ะ จนสามารถบรรลุอรหันต์ได้ และสิ่งที่สำคัญที่ควรเอาเป็นแบบอย่างนั้นก็คือ สามเณรราหุลเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสามอย่างนี้ถือเป็นสิ่งที่เราควรเอาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะน้องๆ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ข้อหนึ่ง สามเณรราหุลได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศทางด้านใด ตอบ เรื่องใฝ่ใจในการศึกษา เนื่องจากสามเณรราหุลเป็นผู้ที่ใส่ใจในการศึกษาหาความรู้ มากถึงขนาดได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า ว่าเป็นผู้เป็นเลิศในเรื่องใฝ่ใจในการศึกษา ข้อสอง สมบัติที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้แก่สามเณรราหุลคืออะไร ตอบ พระธรรม เนื่องจากพระพุทธเจ้าทรงมองเห็นว่า พระธรรมเป็นสมบัติที่ยั่งยืนกว่าทรัพย์สินเงินทอง ข้อสาม เจ้าชายราหุลเกี่ยวข้องอะไรกับพระพุทธเจ้า ตอบ สามเณรราหุลทรงเป็นพระราชโอรสของพระพุทธเจ้า ข้อสี่ สามเณรราหุลเปรียบเทียบทรายในมือของตนเองคืออะไร ตอบ ทรงเปรียบเทียบทรายในมือเหมือนดั่งความรู้ ที่อยากที่จะได้รับจากพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตร ข้อห้า ข้อใดกล่าวถูกต้อง ตอบ สามเณรราหุลเป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา เป็นข้อความที่ถูกต้องค่ะ สามเณรราหุลเป็นผู้ที่ใส่ใจในการศึกษาเล่าเรียนมากเลยค่ะ ถ้าน้องๆอยากเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งๆ น้องๆก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ หมั่นขวนขวายหาความรู้อยู่เสมอนะคะ อีกทั้งยังสอนเรื่องการพูดความจริง ไม่โกหกอีกด้วย น้องๆควรเป็นแบบอย่างนะคะ ความดีจะได้ติดอยู่กับเราตลอดไปค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าว เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้เด็กๆได้ ศึกษาแล้วก็ดูคลิปวิดีโอจาก จากคลิปวิดีโอกันแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงเกี่ยวกับสามเณรราหุล นะคะ เดี๋ยวครูหลิงจะมาขอทบทวนเท้าความก่อนนะคะสามเณรราหุลนี่คือใครเอ่ยลูก จำได้ไหมสามเณรราหุลอ่าหลายคนตอบคุณครูอหลิงแล้วตอบผ่าน โทรศัพท์ <laughs> ผ่านคลิปวิดีโอนะคะ สามเณรราหุลนะคะก็คือพระโอรสหรือว่าลูกชายใช่ไหมคะของพระพุทธเจ้านั่นเองนะลูกนะอ่า พระอ่าพระราหุลเนี่ยนะลูกนะเออก็เตอทีแรกนี่ก็เป็นลูกชายทีนี้ พอลูกพอพ่อออกบวชนะคะพระพุทธเจ้าออกบวชนะคะพระราหุลก็อยู่กับ พระนางพิมพานะคะอยู่พระนางพิมพานี่ก็เลี้ยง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 มาเรื่อยๆทีนี้เมื่อพระนางพิมพานี่ พระราหุลเนี่ย ได้เห็นพ่อของตนเองนะคะคุณครูหนิงขออนุญาตใช้คำ คำศัพท์นะคะที่เป็นคำศัพท์ทั่วไปนะคะได้เห็นพระพุทธเจ้าหรือพ่อของตนเองออกบวชนี่ก็เกิดความเลื่อมใส อยากที่จะออกบวชด้วยนะคะก็เลยไปขอพ่อนะคะหรืออขอพระพุทธเจ้านี่ให้ออกบวชด้วยนะคะและทีนี้ในเมื่อ พระราหุลเนี่ยนะคะได้ออกบวชนะคะก็ทรงได้ศึกษาเล่าเรียน นะลูกนะเออได้ก็ทรงได้ศึกษาเล่าเรียนกับพระพุทธเจ้า ก็คือตั้งใจเรียนมากเลยนะคะหลังจากที่พระ หลังจากที่สามเณรราหุลนะคะก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะก็คือ ตื่นขึ้นแต่เช้า ใช่ไหมคะเพื่อที่จะได้ศึกษาความรู้ นะคะ โดยที่ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่า พระราหุลเนี่ย ศึกษาเล่าเรียนเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากเลยแล้วก็ศึกษาเล่าเรียนอยู่ตลอดเวลา จนมีวันหนึ่ง พระ พระราหุลเนี่ย สามเณรราหุลเนี่ย ได้ลุกขึ้นแต่เช้าเนี่ยแล้ว เดินไปที่กองทรายกอง แล้วเอามือนี่กำขึ้นมา กำดินทรายขึ้นมาแล้วพระราหุลก็เลย พูดคำหนึ่งว่าขอให้ได้รับการคำสั่งสอนจากพระพุทธเจ้าหรือพระสารีบุตร มากเท่ากับเม็ดทรายในกำมือก็คือเม็ดทรายกำเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่ก็ไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมคะอ่าพระราหูนี่ก็เลยได้รับการยกย่องเนี่ยว่าให้เป็น บุคคลที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนมากนะคะแล้วสิ่งที่ พระราหูเปรียบเปยกับเม็ดทรายเนี่ยก็คือความรู้ใช่ไหมคะยิ่งรู้มากยิ่งมีมากอ่าเก็บเท่าไหร่กำเท่าไหร่ก็ไม่หมด นะคะ ทีนี้ พระราหูนะคะนอกจากจะเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วนะคะยังเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายไม่ถือตัวอัธยาศัยดี นะคะอืม แล้วเมื่อพระราหุลอายุครบ ยี่สิบ ปีหรือ ยี่สิบ พรรษาแล้ว นะคะก็ได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์นะคะและได้เรียน นะคะภาคเพียรเรียนทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะลูก จนจบการศึกษาเป็นพระอรหันต์องค์ต่อไปนะคะแต่ยังไม่ได้ถึงเป็นพระพุทธเจ้านะคะลูกเพราะพระพุทธเจ้าของศาสนาพุทธเนี่ยมีแค่องค์เดียวนะคะอ่ามีแค่รูปเดียวองค์เดียวนะคะ อ่าพระ พระราหุลเนี่ยสามเณรราหุลเนี่ยเป็นได้แค่พระอรหันต์ก็คือ เป็นผู้ที่บรรลุในธรรมนะคะปฏิบัติตามคำสั่งสอนนะคะเด็กๆคะเด็กๆจำคำที่ครูหลิงพูดให้ดีนะ ที่ครูหลิงอธิบายไว้ให้ดี นะคะแล้วเด็กๆก็ดูจากคลิปวิดีโอดีให้ดีนะคะเพราะสุดท้ายและท้ายสุดแล้ว เพื่อเป็นการทบทวนความรู้และสิ่งที่หนูได้เรียนมานะคะ ครูอหลิงก็จะมีตัวนี้ให้ค่ะ แบบทดสอบนะคะให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องมีทั้งหมดสี่ข้อ นะคะแบบทดสอบตัวนี้นะคะมันก็จะมีอยู่ในคลิปวิดีโอเหมือนกันแล้วคำตอบมันก็จะอยู่ในตัวคลิปวิดีโอและสิ่งที่ครูหลิงพูดไปเมื่อกี้นะคะเด็กๆมาดู อะไรบ้างนะคะมาดูข้อที่หนึ่ง อ่าสามเณรราหุลนะคะได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศทางด้านใดเอ่ย ด้านใดอืม ความเป็นเลิศทางด้าน ยกย่องว่าเป็นคนที่มีความรู้ใช่ไหมคะศึกษาหาความรู้ใฝ่ศึกษาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูข้อที่สอง สมบัติที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้สามเณรราหุลคืออะไรเอ่ยสมบัติที่มอบให้ เป็นอะไรลูกหืม เป็นอะไร เออ หลายคนตอบว่าความรู้ หลายคนตอบว่าพระธรรม อ่า ได้ทั้งหมดนะคะ ทั้งความรู้และก็พระธรรม นะคะ ที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้แก่สามเณรราหุลนะคะ ต่อไปดูข้อที่สาม สามเณรราหุลนะคะ เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าอย่างไร พระราหุลนี่เป็นอะไรกับพระพุทธเจ้าเอ่ย อุ้ยข้อนี้อยากให้ตอบ อยากอยากอยู่ใกล้ๆและอยากได้ยินเสียงเด็กๆจังเลย เด็กๆทุกคนจะต้องตอบได้ใช่ไหมคะ ก็คือเป็น เป็นอะไรคะ เป็นพระราชโอรสหรือว่าเป็นลูกชายใช่ไหมคะ อ่า และข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ สามเณรราหุลนะคะ เปรียบเทียบเม็ดทรายในกำมือกับอะไรแหมเมื่อกี้ครูหลิงอธิบายไปแล้ว เปรียบเทียบเม็ดทรายในกำมือของตนเองคืออะไรคะ กับอะไร เออ กับความรู้นะคะ ความรู้ที่ตัวเองได้ศึกษาได้ใฝ่เรียนใฝ่รู้มานะคะอ่ะครูหลิงมีให้ทั้งหมดสี่ข้อนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย อย่าลืมนะคะ แบบทดสอบตัวนี้ทำลงในสมุดที่เราใช้เรียน on demand นะลูกนะ ที่เราใช้เรียน on demand อย่าลืมเขียนวันที่นะคะ วิชา แล้วก็แบบทดสอบ แล้วก็คำสั่งตัวนี้ลงไปนะคะ ข้อที่หนึ่งเขียนโจทย์เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนตออบตอบแล้วก็ขีดเส้นใต้ นะคะ เมื่อตอบเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ขีดเส้นใต้ทีละข้อนะคะ ให้เป็นระเบียบและสวยงาม และที่สำคัญเวลาเด็กๆเขียนหนังสือ เด็กๆต้องเขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพราะง่ายจะเพราะจะได้ง่ายต่อการตรวจ และเวลาที่เด็กๆกลับมาอ่านหรือกลับมาทบทวน เด็กๆจะได้อ่านตัวหนังสือของตนเองได้ นะคะอ่ะ ใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ถามคุณครูหลิงได้นะคะ หรือย้อนกลับไปดูในคลิปวิดีโอได้นะคะอ่ะวันนี้คุณครูหลิงขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่เจอกันใหม่ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ